มาฟังข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าโมเมนต์นี้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่รอคอยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือคุณเจมส์
อืม
จิรายุนั่นเองนะคะเขาบอกว่าเปิดภาพคู่แฟนสาวนะคะพร้อมกับแคปชั่นหวานมดขึ้นกันไปเลย
เอ๋ย
เอามาฟังกันดีกว่าเขาบอกว่าเรียกได้ว่าเป็นคู่รักนะคะ ที่คบหาดูใจกันมานานมากๆแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโมเมนต์น่ะลงภาพหวานๆสักทีนะคะ
อืม
ให้แฟนคลับเนี่ยได้ชมแบบเต็มๆเนาะแบบว่าสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเจมส์
ครับ
จิรายุตั้งศรีสุขนะคะ และแฟนสาวนอกวงการก็คือคุณโฟมนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมักจะลงเป็นภาพหมู่กับเพื่อนๆร่วมแก๊งเท่านั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าคราวนี้สงสัยคุณเจมส์เนี่ยจะทนความคลั่งรักไม่ไหวนะคะ คุณผู้ชมค่ะออกมาโพสต์ภาพถ่ายแบบเต็มๆเห็นกันชัดๆ ไม่ต้องซูมเลยนะ
อืม
พร้อมแท็กไปยัง IG แฟนสาวนะคะ โดยระบุแคปชั่นสุดหวานนะคะ ชาวเน็ตเนี่ยต้องยกตำแหน่งหนุ่มคลั่งรักอันดับหนึ่งให้แน่นอนเลยนะคะ
อืม
โดยหนุ่มเจมส์เนี่ยใส่แคปชั่นว่าหันหลังให้กล้อง หันหน้าให้ทะเล หันเหใจให้เธอ เอาสิเขาบอกว่าพร้อมกับใส่อีโมจิรูปยิ้มนะคะ
เออ
แล้วก็รูปหัวใจนะคะ เอาทำงานนี้เนี่ยเหล่าแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากมาย เรียกว่าน้ำทะเลเค็มเนี่ยก็หวานกันไปเลยทีเดียว
ซึ่งจริงๆแล้วเจมส์เขาก็น่ารักนะเขาก็ค่อยๆเปิดัแฟนเขานะเขาไม่แบบว่า
น่าร ก ถูกต้องค่ะ
ไม่หวือหวาไม่แบบ
ใช
จน่แบบจนหลายคนแบบเอ๊ะยังไงเขาค่อยๆเปิดแต่เปิดแล้วก็น่ารักจริงๆนะครับอ่ะ
น่ารักก็อย่าง